สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบางมด เจ็บน้อยหายเร็วเป็นธรรมชาติ
กลับเข้าสู่รายการ Beauty Plus ในช่วงที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำศัลยกรรม สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามในรายการได้สดๆเลยนะคะ จะเป็นการทำศัลยกรรมส่วนไหนของร่างกายก็สามารถถามได้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ตั้งแต่ช่วงก่อน เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของตัวอย่างนะคะ การทำศัลยกรรมกันค่ะ ทีมงานคะขอภาพเลยค่ะ นี่ค่ะคุณหมอ อันนี้เขาทำศัลยกรรมตรงจุดไหนบ้างคะ
ครับสำหรับคนไข้รายนี้นะครับ คนไข้มาปรึกษาผมเนี่ยประมาณ2ปีมาแล้วนะครับก็
ค่ะ
มาพร้อมคุณแม่เลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่ต้องการทำศัลยกรรมนะครับ
คนนี้อายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
อายุประมาณ 25 26 นะครับ
25 นะคะ
คนไข้มาทำต้องการทำศัลยกรรมตากับจมูกนี่เขามาพร้อมคุณแม่นะครับคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยอยากให้ลูกสวยนี่ลูกเขาบอกว่าไม่จำเป็นเขาอยากจะเก็บเงินแล้วก็สะสมเงินเพื่อมาทำศัลยกรรมเองนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับคือการทำศัลยกรรมเนี่ยไม่ได้รีบร้อนถ้าเกิดว่าเราต้องการทำเนี่ยก็อย่าให้มันเขาเรียกว่าเข้าเนื้อตัวเองแล้วก็เก็บสะสมเงินคนไข้เขาก็สะสมเงินเองเนี่ยประมาณ1ปีเขาก็มาทำตาไปก่อนนะครับทำตา2ชั้นไปนะหลังจากนั้นเนี่ยอีกปีหนึ่งครับคนไข้ก็มาทำตามาทำจมูกเพิ่มนะเขาก็สะสมเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยคือเราเลือกเวลาเราเลือกที่เราจะทำอะไรนะอันแรกคือเราเลือกเรื่องของคุณภาพกับเรื่องของความปลอดภัยก่อนส่วนราคาเนี่ยมาอันดับหลังถ้าเกิดว่าราคามันสูงเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องรีบร้อนเราก็ค่อยๆสะสมเงินได้นะ
ค่ะ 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 อย่างคนนี้เขาทำศัลยกรรมตาแบบไหนแล้วก็จมูกแบบไหนบ้างอะคะ
อย่างคนไข้รายนี้ครับ คนไข้จะเห็นนะฮะก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็นตาชั้นเดียวเลยนะฮะเขาก็ต้องการทำตาให้หวานขึ้นให้โตขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำชั้นตาแบบโตอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนไข้ด้วยครับคนไข้ชอบตาแบบชั้นโตเด่นๆแล้วก็ทำ
ค่ะ
ตาชั้นตาแบบหนาหน่อยแบบโตหน่อยนะครับอันที่2คือจมูกจะเห็นว่าก่อนผ่าตัดเห็นไหมครับว่าจะเห็นรูจมูกคือคนไข้เนี่ยโครงสร้างเดิมเนี่ยจมูกยาวเป็นคนหน้าเดียวจมูกยาวแต่ว่าปลายจมูกเนี่ยเตี้ยเกินไปแล้วก็ปีกจมูกกว้างทำให้เห็นรูจมูกคือจมูกจะแด่นขึ้นนะฮะเห็นรูจมูกก็ไม่สวยใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็ทำศัลยกรรมก็คือเสริมจมูกให้หลังจากเสริมจมูกแล้วก็ทำทรงแบบธรรมชาติมีการตีโค้งที่สันหน่อยนะครับแล้วก็ปลายจมูกเนี่ยเพิ่มขาลงมาให้เป็นหยดน้ำเพื่อไม่ให้เห็นรูจมูกนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็คือทรงหยดน้ำที่คุณหมอบอก
ครับใช่ครับก็จะทำให้หนึ่งคือหน้าเด่นขึ้นแล้วก็เวลาเรามองหน้าตรงเนี่ยเราจะไม่เห็นรูจมูกการที่เรามองหน้าตรงเห็นรูจมูกเนี่ยมันไม่สวยคือหมายว่ามันเชิดเกินไปรูจมูกมันเยอะเกินไปก็ไม่สวย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทำอะไรคะคุณหมอ
คนนี้มาทำศัลยกรรมปากนะครับจะเห็นว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยปากเขาหนาครับเป็นคนริมฝีปากหนาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแล้วก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับบางคนก็ชอบริมฝีปากที่หนาคือคนบางคนอย่างเช่นคนตะวันตกเนี่ยเราลองเห็นดาราตะวันตกบางคนเนี่ยเขาจะปากหนามากเลย
ค่ะ แองเจลีนาโจล
แองเจลิน่าโจลี่คิมคาเดเชียนพวกนี้ครับจะเป็นคนปากหนาแต่ว่าคนเอเชียเนี่ยส่วนมากจะชอบริมฝีปากที่บางหน่อยแล้วก็เป็นรูปทรงปากกระจับอย่างรายนี้ก็คือทำปากบนทำเป็นรูปทรงปากกระจับก็คือทำให้ปากจากหนาเนี่ยบางลงแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีเนื้อนูนตรงกลางเล็กน้อยนะครับให้มันเหมือนรูปปีกนกหรือรูปปากกระจับเนี่ยก็จะทำให้มันได้ทรงมากขึ้นนะครับ
ี ค่ะ ค่ะ ก็คือจะดูหน้าหวานขึ้นมา
ใช่ครับการทำศัลยกรรมเนี่ยนอกจากตาจมูกคางที่เขาทำกันเยอะๆเนี่ยริมฝีปากก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยเติมเต็มให้ใบหน้าเราดูดีขึ้นได้
ค่ะ คุณหมอคะเมื่อสักครู่นะคะมีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งคำถามเข้ามาในรายการนะคะ บอกว่าอยากผ่าตัดถุงใต้ตาค่ะแต่ว่าเป็นเบาหวานอายุก็50ขึ้นแล้วอันนี้สามารถมาทำได้ไหมคะ
ครับคนที่มีโรคประจำตัวนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยที่หมอกลัวก็คือว่าถ้าเกิดเบาหวานเราคุมไม่ดีน้ำตาลสูงเนี่ยน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันจะมีผลต่อการหายของแผล
ค่ะ
คือแผลเนี่ยจะหายช้าลงแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อมากขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องคุมน้ำตาลให้ปกติก่อน ถ้าเกิดเราคุมระดับน้ำตาลได้ดีทานยาเบาหวานต่อเนื่องแล้วระดับน้ำตาลอยู่ในระดับปกติเนี่ยการผ่าตัดก็จะไม่มีปัญหาอะไรแผลหรือว่าการติดเชื้อก็จะเหมือนคนทั่วไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เป็นเบาหวานก็ควรจะบอกแพทย์ก่อนว่าเราเป็นแพทย์ก็จะต้องเจาะเลือดตรวจดูก่อนดูผลเลือดล่าสุดของเราว่าเป็นยังไงถ้าเราคุมน้ำตาลได้อยู่ในระดับที่ดีนะการผ่าตัดก็เหมือนคนทั่วไปนะครับ
ค่ะ มีโรคไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนอกจากเบาหวานไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการศัลยกรรม
ทุกโรคเลยครับทุกโรคเลยที่คือจริงๆเนี่ยตัวโรคเนี่ยไม่ได้ผลต่อการผ่าตัดนะฮะการผ่าตัดของหมอเนี่ยสามารถทำกับคนที่เป็นโรคได้ทุกคนแต่ว่าที่มีผลก็คือว่าถ้าเกิดคนที่เป็นโรคที่รุนแรงเนี่ยมันจะการหายของแผลช้ากว่าการพักฟื้นก็อาจจะนานกว่าแล้วก็โอกาสที่ผลแทรกซ้อนจะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรเนี่ยควรจะบอกแพทย์ก่อนที่เราจะทำอย่างเช่นเป็นโรคความดันโรคหัวใจโรคเบาหวานพวกนี้ถ้าเราคุมได้เราต้องคุมก่อนหรือบางโรครักษาหายได้เรารักษาให้หายก่อนเลยนะครับแล้วค่อยมาทำผ่าตัดศัลยกรรมความงามแต่ถ้ารักษาไม่หายเราก็ต้องคุมกินยาให้มันอยู่ในระดับปกติแล้วก็มาตรวจร่างกายเช็คมาให้หมอดูก่อนถึงจะทำแล้วปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะมีอีกคนนึงนะคะชื่อคุณทิพย์ค่ะคือคุณทิพย์เนี่ยเขาส่งข้อความเข้ามานะคะถามว่าคือก่อนหน้านี้เคยไปฉีดฟิลเลอร์ที่จมูกกับคางแล้วตอนนี้อยากจะทำศัลยกรรมและอยากจะทำศัลยกรรมเสริมจมูกแล้วก็เสริมคางด้วยอันนี้สามารถทำได้ไหมคะ
ครับ ต้องมาตรวจก่อนนะครับว่าฟิลเลอร์ฉีดแล้วเป็นยังไงฟิลเลอร์เนี่ยที่มีปัญหาคืออย่างเช่นที่จมูกเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์เลยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ปลายจมูกเนี่ยฉีดไม่ได้นะฮะฉีดแล้วจะมีโอกาสติดเชื้ออักเสบสูงมากที่สันจมูกเหมือนกันถึงเราฉีดไปเนี่ยมันก็มีโอกาสจะไหลออกมาแล้วก็การที่ฉีดไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์หรือไขมันตัวเองเนี่ยการที่ฉีดเข้าไปเนี่ยหนึ่งคือมันไม่เป็นรูปทรงที่แน่นอนมันก็จะเป็นทรงแบบฉุๆหน่อยไม่ได้สวยงามที่สองมีโอกาสติดเชื้อมีโอกาสไหลได้เพราะฉะนั้นอย่างเช่นการจมูกเนี่ยเสริมจมูกเราจะไม่แนะนำให้ใช้การฉีดเลยนะแต่ถ้าเราคนที่ฉีดมาแล้วเช่นไปเติมฟิลเลอร์มาแล้วเนี่ยเราต้องมาตรวจก่อนว่า ตอนนี้เป็นยังไงละฟิลเลอร์บางชนิดเนี่ยมันสลายออกได้หมดสลายหมดเราก็ไม่ต้องแก้อะไรเราก็สามารถจะเสริมซิลิโคนที่ปลอดภัยเข้าไปได้เลยนะฮะแต่สำหรับคนที่ฟิลเลอร์ยังเหลืออยู่เนี่ยก็อาจจะหมออาจจะขูดออกให้บางส่วนให้มันได้รูปทรงแล้วค่อยเสริมเข้าไป
ค่ะ
ที่คางก็เช่นกันครับที่คางก็เช่นกันถ้าเกิดว่าฉีดฟิลเลอร์มาแล้วแล้วมันไม่ได้รูปทรงเราก็อาจจะต้องเลาะเอาฟิลเลอร์บางส่วนออกแล้วค่อยเสริมเป็นซิลิโคนเข้าไป
ค่ะ ต้องเลาะออกก่อนใช่ไหมคะ
แล้วแต่คนนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะรูปทรงดีก็ไม่ต้องก็ได้แล้วก็เสริมเพิ่มไปเลยแต่คนที่เช่นว่าฉีดมาแล้วมันเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบนะฮะหรือว่ามีปัญหาคือมันไหลหรือมันอักเสบอันนี้เราก็ต้องเอาออกบางส่วนแล้วค่อยเสริมของใหม่เข้าไปที่เป็นซิลิโคนแท่งนะเพราะฉะนั้นต้องมาตรวจวิเคราะห์ก่อนว่าฟิลเลอร์มันเป็นยังไงที่เราฉีดเข้าไปแต่สำหรับคนที่ทำใหม่ที่ยังไม่เคยทำหมอจะไม่แนะนำให้ฉีดเรื่องของฟิลเลอร์นะครับโดยเฉพาะที่จมูกนะฮะเราจะไม่แนะนำอย่างนั้น
ค่ะ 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 คือศัลยกรรมเลยจะปลอดภัยกว่านะคะ
ครับแล้วแต่จุดนะฮะแต่ถ้าจมูกไม่แนะนำนะแต่บางจุดก็พอฉีดได้เล็กๆน้อยๆได้นะฮะแล้วแต่จุด
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีหนึ่งสายเข้ามานะคะจากคุณฟ้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
หนูอยากจะถามว่าหนูตอนเนี้ยหนูอ่ะคือเคยทำจมูกมาแล้วอะค่ะแต่หนูรู้สึกว่าระคายเคืองง่ายแล้วก็เวลาจับเนี่ยคือจะแดงหนูรู้สึกว่าอยากจะทำใหม่นี้หนูควรจะทำยังไงแล้วมันจะมีผลอะไรไหมคะถ้าหนูจะทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับคุณฟ้าสำหรับคนที่เสริมจมูกมาแล้วเนี่ยหมอแนะนำเลยว่าเราควรจะสังเกตอาการอยู่2อย่าง อันแรกคืออาการที่ปลายที่จมูกจะทะลุอันที่2คืออาการที่จมูกเกิดการอักเสบติดเชื้ออย่างของกรณีคุณฟ้าเนี่ยถ้าเกิดจมูกมันแดงแล้วก็มีการระคายเคืองอันนี้คือมันเริ่มมีอาการของการอักเสบติดเชื้อแล้วนะครับการอักเสบติดเชื้อก็จะมีหลายขนาดครับถ้าเกิดเป็นเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแดงๆยุบๆบวมๆยุบๆพวกนั้นเนี่ยทานยาฆ่าเชื้อก็อาจจะช่วยให้หายได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมากๆเลยการอักเสบติดเชื้อที่เป็นมากๆเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ต้องเอาซิลิโคนออกก่อนเอาของเดิมออกก่อนแล้วก็ทานยาฆ่าเชื้อให้หายติดเชื้อก่อนหลังจากนั้นค่อยมาเสริมใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูก่อนว่าเราเป็นขนาดไหนนะครับ ถามว่าทำได้ไหมถ้าเกิดสมมติว่าอักเสบติดเชื้อมากๆหมอจะแนะนำให้เอาออกก่อนนะครับแล้วพักจมูกไว้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ตัวซิลิโคนที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันถือเป็นสิ่งแปลกปลอมภาษาแพทย์คือเป็น foreign body เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมีการอักเสบถ้าเราใส่ใหม่เลยเนี่ยซิลิโคนใหม่เนี่ยมันก็กระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการอักเสบก็ไม่หายสักทีดังนั้นถ้าเกิดมีการอักเสบติดเชื้ออย่างที่รุนแรงเนี่ยเราจะแนะนำให้เอาซิลิโคนออกก่อนแล้วก็พักจมูกไว้ประมาณ
ค่ะ
2-3 เดือนนะฮะทำให้จมูกเราไม่มีการติดเชื้อก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเสริมเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะอันนี้คุณฟ้าเคยมีการไปเช็คก่อนหน้านี้กับคุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลไหนไหมคะว่าที่อักเสบระคายเคืองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ยังค่ะยังไม่เคยเช็คอะค่ะแต่ว่าคือจะเป็นอยู่ระยะระยะอะค่ะ
ครับถ้าเกิดเป็นแค่ระยะระยะนะครับเราก็ในช่วงที่เราไม่มีการอักเสบติดเชื้อผิวหนังเป็นปกติเลยเนี่ยอันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับในช่วงนั้นนะฮะก็เปลี่ยนก็เอารูปทรงที่เราชอบได้บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าทรงนี้ไม่ชอบเราก็เปลี่ยนใหม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการอักเสบติดเชื้ออยู่ก็ต้องเอาออกก่อนแล้วพักจมูกแล้วค่อยเปลี่ยนทรงใหม่นะครับ
แล้วจะเป็นแผลแล้วใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ
แผลก็ส่วนมากก็จะเป็นแผลที่เดิมนะครับการเสริมจมูกเนี่ยแผลจะซ่อนอยู่ในรูจมูกอยู่แล้วนะครับการหายของแผลก็เท่าเดิมครับก็ประมาณ1สัปดาห์ก็จะเริ่มเข้าที่ละ นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะอย่างคำถามที่คุณฟ้าบอกไปค่ะคุณหมอคือแผลเนี่ยจะซ่อนอยู่ในจมูกใช่ไหมคะ
ครับ
แสดงว่าคนไข้ที่แผลหายช้าเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหมคะเรื่องของแผลเป็น
เอาแผลถึงจะเป็นแผลเป็นก็อยู่ในรูจมูก
อ๋อยังไงก็ไม่เห็น
การเสริม จมูกมี2แบบนะครับเขาเรียกแบบ
ค่ะ
open กับแบบ close โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดการแก้ไขไม่มากเช่นเสริมแท่งซิลิโคนอย่างเดียวไม่ต้องไปแก้ไขโครงสร้างจมูกที่มากหมอก็จะแนะทำแบบ close คำว่าแบบ close หมายว่า แผลผ่าตัดอยู่ในรูจมูกทั้งหมดเขาเรียกแบบ
ค่ะ
close นะครับข้อดีก็คือเราไม่เห็นแผลข้างนอกเลยถึงแม้จะมีแผลเป็นอะไรมันก็ซ่อนอยู่ในรูจมูกนะฮะแต่ถ้าเกิดแบบ open คือหมายความว่านอกจากมีแผลในรูจมูกแล้วเนี่ยจะมีแผลอยู่ตรงกลางระหว่างรูจมูกด้วยภาษาแพทย์เขาเรียกว่าตรง
อืม
columella ตรงนี้จะมีแผลอีกอันหนึ่งข้อดีก็คือว่าพอมีแผลตรงนี้หมอจะเปิดผิวหนังของจมูกขึ้นมาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นมันสามารถแก้โครงสร้างได้เยอะเช่นคนที่กระดูกอ่อนไม่เท่ากันเราสามารถเย็บโครงสร้างได้แก้โครงสร้างได้เยอะกว่าแต่ข้อเสียคือมันมีแผลภายนอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาการบวมช้ำการหายก็น้อยกว่าเพราะฉะนั้นก็ดูเป็นกรณีกรณีไปว่าทำแบบไหนนะครับ
ค่ะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะจากคุณป้าวิไลค่ะคือคุณป้าเนี่ยอายุ56ปีแล้วนะคะแล้วก็เสริมมานานเนี่ย30ปีแล้วคุณป้าบอกว่าพอแก่ตัวลงแล้วจมูกเนี่ยเริ่มมีการตึงตรงปลายจมูกแล้วมันเกิดจากอะไรอะคะ
ครับ ครับก็ที่หมอบอกมานะครับว่าคนที่เสริมจมูกมาเนี่ยจะแนะนำให้สังเกตอาการอยู่2อย่างอันแรกคืออาการที่เนื้อจมูกเราบางลงทำให้มันมีโอกาสที่ซิลิโคนจะทะลุการที่2คืออาการของการติดเชื้ออันแรกเลยครับอาการของจมูกที่บางลงเราก็จะเห็นเนี่ยปลายจมูกมันจะเริ่มใสๆแล้วคือเวลาเราบางหรือจะทะลุมันอยู่ที่ปลายฮะเพราะปลายเนี่ยมันเนื้อมันอ่อนกว่าอันแรกก็คือปลายจมูกจะเริ่มใสอันที่2จะเริ่มมีอาการ
ค่ะ ค่ะ
hypersensitive คืออาจจะมีการเสียวการแดงเป็นระยะระยะที่บริเวณปลายจมูกอันนี้คือมันเริ่มบางแล้วอันที่3เราเริ่มคลำได้ขอบเลยอย่างนี้ทุกทีเราจะมาคลำไม่ได้ขอบซิลิโคนเราเริ่มคลำได้ขอบซิลิโคนแล้วอันนี้แสดงว่าปลายจมูกเริ่มบางแล้วอันนี้ถ้าเกิดมีปัญหาพวกนี้ต้องรีบมาพบแพทย์ก็จะต้องรีบเปลี่ยนก่อนหรือว่าทำให้มันเตี้ยลงให้มันเหมาะนะฮะไม่งั้นมันก็อนาคตจะทะลุได้
ค่ะ ค่ะ
อีกกรณีก็คือการอักเสบติดเชื้อเราก็ต้องสังเกตอักเสบติดเชื้อเนี่ยหนึ่งคือเจ็บเขาเรียกว่าปวดบวมแดงร้อนนะโดยเฉพาะเป็นปลายจมูกบางคนก็จะปวดบวมแดงร้อนขึ้นไปจนถึงสันจมูกเลยอันที่2อาจจะมีแผลหรือว่ามีน้ำเหลืองไหลมาจากรูจมูกหรือมีแผลที่ปลายจมูกมีน้ำเหลืองไหลจากปลายจมูกอันนี้คืออาการของการอักเสบติดเชื้อเหมือนกันครับถ้ามี2อาการนี้ต้องรีบมาพบแพทย์เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะมีหนึ่งสายเข้ามาจากคุณวันดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวันดีครับ
ค่ะ
ค่ะ จะหารือคุณหมอค่ะ อันนี้ไม่ได้ออก ไม่ได้เสียงออกที่รายการนะคะ
อ๋ออันนี้คือเสียงอากาศออกอากาศสดนะคะ
อ๋อค่ะอ๋อออกรายการเลยอ๋อค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
คุณวันดีคะรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์นะคะเพราะว่ามันจะดีเลย์กับในห้องส่งอะค่ะ
อ๋อได้ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สอบถามว่าอายุ70อัพแล้ว เสริมจมูกได้ไหมคะ
อายุเท่าไหร่นะครับ
70 ค่ะ
70ครับ อายุเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของการทำศัลยกรรมความงามนะครับโดยเฉพาะการเสริมจมูกเนี่ยเป็นการผ่าตัดเล็กคือเขาเรียกว่าใช้การฉีดยาชาทำเสร็จก็สามารถกลับบ้านได้ไม่ต้องพักฟื้นจากการดมยาสลบเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อายุไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าปัญหาคือเรื่องของโรคประจำตัวนะครับถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ครับถึงจะอายุ 70-80 แต่เป็นคนแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยก็สามารถจะเสริมผ่าตัดเสริมจมูกได้นะครับ
ค่ะ เคยเป็นสโตรก3 ปี แต่ว่าเป็นได้2 ปีก็ไปผ่าเข่าเพราะว่าเพื่อจะให้เดินได้คล่องขึ้น
ครับ ครับ จะเห็นว่าจริง
ก็คุณหมอก็ให้ลดยางดยาละลายลิ่มเลือด7 วันก็ไปผ่าได้เลย
ใช่ครับ เช่นเดียวกันครับการถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ทานยาละลายเลือดนะฮะก็ถ้าเกิดสามารถงดได้เราต้องให้งดก่อนสักอาทิตย์หนึ่งครับเพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ยก็จะได้ไม่มีเลือดคั่งเยอะนะครับไม่เสียเลือดเยอะ
เออ ดี ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันจะสังเกตว่าการผ่าตัดเข่าเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่กว่าเยอะเลยต้องดมยาสลบต้องนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลหลายวันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แต่ทำฟันก็ต้องหยุดยาเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันกับการศัลยกรรมความงามเช่นทำตาทำจมูกทำปากทำคางนี่ถือ
เออ
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ศัลยกรรมแบบเล็กคือสามารถฉีดยาชาทำได้เพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็สูงกว่าแต่อย่างไร
อืม ค่ะ
เออ
ก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมาตรวจร่างกายก่อนอย่างที่บอกมาก็ดีแล้วครับเราก็ต้องบอกโรคประจำตัวกับหมอก่อนนะครับถ้าเกิดจะว่าเรา
ค่ะ
หยุดยาได้แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ
ก็ ค่ะ เช็คสุขภาพตลอดค่ะมีการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ3 เดือนครั้ง6
ครับดีครับ
เดือนครั้งตามที่คุณหมอประจำตัวแนะนำ
ครับ ครับสามารถทำได้นะครับ
ก็สุขภาพดีค่ะค่ะ
ครับสุขภาพดีสามารถทำได้เลยนะครับ
เออ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวันดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับเรื่องของอายุเนี่ยจริงๆอายุเป็นแค่ตัวเลขอย่างที่บอกถ้าเราสุขภาพแข็งแรงดีหมอเคยผ่าตัดคนไข้อายุ88ปีนะฮะ
ค่ะ 88เหรอคะ
88 ปีคือเขามีปัญหาคือหนังตาตกมากแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็ใบหน้าที่หย่อนคล้อยมากก็มาผ่าตัดทำตานะฮะทำให้หนังตาที่ตกดีขึ้นมองเห็นชัดขึ้นอันที่2ก็ผ่าตัดดึงหน้าเลยนะครับดึงหน้าให้ใบหน้าเนี่ยดูเด็กลงนะฮะจาก88ก็เหลือประมาณ60อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ 60นะคะลดลงมา 20 ปี
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ครับเรื่องของอายุเนี่ยไม่ใช่ปัญหาในการผ่าตัดนะครับแต่ว่าถ้าเราอายุมากเนี่ยคือที่มันตามมาคืออายุมากแล้วมีโรคประจำตัวมากอย่างนั้นเราต้องมาตรวจเช็คก่อนแล้วเราพยายามทำอะไรที่มันน้อยที่มันให้มันน้อยและให้มันปลอดภัย
ค่ะ ค่ะอันนี้สำคัญที่สุดนะคะมีสายต่อมาจากคุณแนนค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะพอดีว่าเคยทำจมูกมานะคะ
ครับ
สี่ครั้งแล้ว
ครับ
สองครั้งแรกคือเหมือนระคายเคืองแล้วมันก็จะทะลุค่ะเป็นแดงๆพอมาครั้งที่สามทะลุเลย
ครับ
แล้วก็ครั้งที่สี่ก็ทะลุ
อืม
ครั้งแรกคือทำมาได้แค่3 เดือน
ครับ
ก็มีอาการแล้วค่ะแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นก็เดือนเว้นเดือนแล้วก็ทำใหม่สี่ครั้งและนี่กำลังจะไปทำครั้งที่ห้าค่ะ
ครับ ก็ เป็นปัญหามากเลยนะครับสำหรับคนที่เคยทะลุมาแล้วเนี่ยแสดงว่าคือเนื้อจมูกมันจะบางละเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งทำซ้ำเนี่ยถ้าเราทำได้ไม่ดีหรือว่าทำสูงเกินไปเนี่ย
ค่ะ
อนาคตก็ทะลุอีกนะเพราะฉะนั้นถ้าให้ปลอดภัยเนี่ยหมอแนะนำมีอยู่2กรณีฮะอันแรกคือถ้าเราจะใช้ซิลิโคนเสริมใหม่นะเราควรเสริมแบบไม่ต้องสูงมากนะฮะเอาให้พอดีเอาให้เราต้องยอมไม่สวยนิดนึงยอมให้เตี้ยหน่อยแต่ว่าให้ปลอดภัยดีกว่าเราสังเกตว่าถึงแม้เราจะทำทรงได้สวยมากอย่างเช่นทำมาแล้วเนี่ยปลายพุ่งสวยเลยนะแต่ว่าถ้าอนาคตปี2ปีแล้วมันเกิดทะลุอย่างไงยังไงก็ไม่คุ้มกันไม่คุ้มที่จะสวยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งก่อนอย่างเช่นเนี่ยเรารู้แล้วว่าเรามีประสบการณ์เคยทะลุแล้วเพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยถ้าเราจะเสริมใหม่ต้องเน้นปลอดภัยไว้ก่อนเลยแล้วทำอย่าสูงมากอันที่หนึ่งฮะถ้าจะเสริมซิลิโคนต้องอย่าสูงมากอันที่สอง
ค่ะ
ที่ให้ปลอดภัยก็คือเราใช้เนื้อเยื่อตัวเองมาช่วยด้วยเช่นใช้ไขมันตัวเองหรือใช้กระดูกอ่อนของตัวเองฮะกระดูกอ่อนจากหลังหูหรือกระดูกอ่อนจากตัวเซปตัมที่ใช้กั้นโพรงจมูกฮะพวกนี้กระดูกอ่อนเนี่ยพอเราใส่เข้าไปมันจะช่วยรองให้เนื้อที่บางที่ทะลุแล้วเนี่ยมันหนาขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะรองรับซิลิโคนได้มากขึ้นนะฮะก็ถ้าให้หมอแนะนำนะครับต้องมาตรวจดูก่อนว่าเนื้อมันบางขนาดไหนแต่ที่ให้ปลอดภัยหนึ่งคือเราอย่าเสริมสูงมากอันที่สองคือเราใช้เนื้อเยื่อตัวเองมาช่วยด้วยเช่นเอากระดูกอ่อนหลังหูมาช่วยเสริมเพื่อไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กันที่จะทะลุในอนาคต
คุณหมอคะอย่างกรณีของคุณแนนเนี่ยแล้วคือทะลุมาแล้วหลายครั้งอะค่ะจำเป็นที่จะต้องทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไหมคะสำหรับการทำครั้งที่5เนี่ยค่ะ
ครับ จริงๆตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งก็ควรจะทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะฮะคือแพทย์ที่จบเฉพาะทางนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าทำศัลยกรรมความงามก็ควรจะเป็นแพทย์ที่จบเฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งแพทย์ที่จบเฉพาะทางกับแพทย์ที่มีประสบการณ์มากๆเนี่ยเขาจะพอดูรู้เลยฮะว่าเราเสริมแค่ไหนถึงจะพอดีนะครับแล้วก็จะเน้นความปลอดภัยก่อนไม่ใช่ว่าเอาทรงตามที่คนไข้ต้องการหมดไม่ได้ฮะต้องความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งเลยถึงแม้มันจะไม่ได้สวยตามที่เขาต้องการแต่ว่าเราเน้นทำแล้วไม่มีปัญหาในอนาคตจะดีกว่านะฮะยิ่งแก้ไปยิ่งแก้ไปยิ่งมีปัญหาและการแก้เนี่ยบางครั้งเนี่ยแก้แต่ละทีเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าการทำครั้งแรกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกดีๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกให้เลือกราคาเป็นสุดท้ายเลยเลือกความปลอดภัยเลือกคุณภาพก่อนถ้าความปลอดภัยคุณภาพได้ละเท่ากันเราค่อยมาเลือกราคาสุดท้ายนะ
ค่ะ
อ๋อค่ะแต่ว่าทีนี้ก่อนว่าครั้งที่สี่เนี่ยคือบอกคุณหมอไปอะค่ะว่า เอาใส่ได้เท่าที่ใส่ไม่ต้องโด่งมากอะไรเงี้ยค่ะมันก็ยังเป็นอีก
ครับ ครับก็ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ควรจะใช้เนื้อเยื่อตัวเองมาช่วยแล้วนะฮะก็ควรจะใช้กระดูกอ่อนหรือใช้ไขมันมาช่วยละและนี่สิ่งสำคัญเราต้องไปประเมินก่อนก็ต้องไปถ้าสมมติว่าจะมาตรวจกับที่โรงพยาบาลบางมดหรือตรวจกับผมก็จะต้องนัดมาประเมินอย่างละเอียดก่อนว่าเราควรจะทำแบบไหนละอย่างโดยเฉพาะประวัติเราเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเสริมสูงเท่าไหร่เนี่ยเนื้อเราหนายังไงก็ไม่ทะลุแต่สำหรับคนที่ทะลุบ่อยๆหรือติดเชื้อบ่อยๆเนี่ยเรารู้แล้วต้องมีประวัติเพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแนน
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะมีอีกหนึ่งคำถามค่ะสำหรับคนที่เป็นไซนัสบ่อยๆสามารถเสริมจมูกได้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ค่ะ
การเสริมจมูกเนี่ยมันเสริมอยู่ด้านบนของตัวกระดูกนะฮะส่วนด้านบนของกระดูกอ่อนกับกระดูกแข็งแต่ตัวไซนัสเนี่ยมันเป็นโพรงจมูกด้านในเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกันเลย การทำเสริมจมูกเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ไซนัสดีขึ้นหรือแย่ลงเป็นคนละส่วนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนคิดว่าเสริมจมูกแล้วเดี๋ยวไซนัสจะหายก็ไม่หายหรือว่าเสริมจมูกแล้วเป็นไซนัสเสริมไม่ได้ก็ไม่ใช่ยกเว้นว่าถ้าเกิดเราเป็นไซนัสอักเสบอยู่ที่มันกำเริบอยู่อันนี้ยังไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าพอเป็นไซนัสอักเสบเนี่ยมันก็จะมีน้ำมูกมีเชื้อเข้ามากับแผลได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีคำถามจากคุณขวัญนะคะถามว่าคือเป็นคนหน้ากลมหน้าบานมากอยากทำศัลยกรรมให้สวยขึ้นมาสักอย่างทำจุดไหนดีคะคุณหมอ
<laughs> ต้องมาตรวจวิเคราะห์ก่อนว่าปัญหาหลักจริงๆเราอยู่ที่จุดไหนนะครับเวลาเราตรวจวิเคราะห์เนี่ยหมอจะแนะนำทำให้น้อยที่สุดสมมติว่าปัญหาเราคือเราอยากให้หน้าเรียวเราก็มาดูก่อนว่าที่เราหน้าไม่เรียวเกิดจากอะไรบางคนหน้าไม่เรียวเกิดจากไขมันกระพุ้งแก้มแล้วก็เอาไขมันกระพุ้งแก้มออกบางส่วนฮะบางคนหน้าไม่เรียวเกิดจากตัวกล้ามเนื้อพวกนี้ก็ไม่ต้องผ่าตัดฮะก็ฉีดโบท็อกซ์กล้ามเนื้อยุบลงหน้าก็เรียวขึ้นแต่ถ้าบางคนหน้าไม่เรียวที่มันเกิดจากตัวกระดูกอันนี้เราต้องผ่าตัดละต้องที่โครงสร้างที่กระดูกก็ต้องตัดกระดูกออกหรือว่าหน้าไม่เรียวจากโหนกแก้มใหญ่อันนี้ก็จะต้องตอกโหนกแก้มเป็นการศัลยกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาหลักอยู่ที่ส่วนไหนแล้วก็พยายามแก้ที่จุดนั้นแก้ให้ตรงปัญหานะฮะ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้คุณหมอฝากไปถึงทางบ้านหน่อยค่ะสำหรับใครที่สนใจที่จะทำศัลยกรรมค่ะ
ได้ครับสำหรับคนที่สนใจทำศัลยกรรมความงามนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่หมอเน้นย้ำตลอดก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราต้องทำยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดอย่างแรกก็คือต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนแล้วก็ทำให้พอดีนะครับอย่าทำอะไรที่ต้องการอะไรที่มันฝืนโครงสร้างร่างกายเรามากเกินไปนะครับอันที่สองก็คือควรจะมาปรึกษาแพทย์โดยเฉพาะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตรวจวิเคราะห์ก่อนว่าร่างกายเราทำได้ขนาดไหนยังไงนะครับสุดท้ายเนี่ยเวลาเราจะทำศัลยกรรมความงามเนี่ยเราเลือกความปลอดภัยเลือกคุณภาพมาก่อนนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเป็นอันดับสุดท้ายที่เราควรจะเลือกในการตัดสินใจนะครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะทางรายการ Beauty Plus ของเราต้องขอขอบคุณคุณหมอธนัญชัยที่มาให้ความรู้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
หมดเวลาของรายการ Beauty Plus แล้วนะคะในวันนี้นิ้งและคุณหมอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เชื่อไหมครับว่า คนไข้ส่วนมากเลยที่มาปรึกษาผมแล้วก็ต้องการที่จะเสริมจมูกเนี่ยประมาณ 90% เลยเนี่ยก็เวลาผมถามว่าต้องการจมูกทรงไหนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอาแบบธรรมชาติอะหมอหรือบางคนเนี่ยก็บอกว่าเอาแล้วแต่หมอเลยครับจริงแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้จักโครงสร้างของจมูกตัวเองว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เราก็ไม่รู้ความต้องการของตัวเองว่าเราต้องการทรงไหนที่แน่นอนดังนั้นวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากง่ายๆครับโครงสร้างจมูกตัวเองเป็นยังไงมารีวิวจมูกตัวเองกันครับก็ง่ายๆเราลองถ่ายรูปหน้าตรงนะครับกับรูปหน้าข้างนะครับเซลฟี่ตัวเองเนี่ยนะครับอย่างรูปแรกนะครับลองดูว่าพอเราดูหน้าตรงนะครับเวลาเราขีดเส้นนะครับจากตัวบริเวณหัวตานะครับลงมาที่ปลายจมูกเนี่ยก็จะสังเกตว่าปีกจมูกเราเนี่ยจะต้องมีความกว้างไม่เกินหัวตานะครับดังนั้นถ้าเกิดปีกจมูกเรากว้างเกินหัวตาเนี่ยการที่เรามาผ่าตัดเย็บปีกจมูกหรือตัดปีกจมูกเนี่ยก็จะช่วยส่วนนี้ได้นะครับ ลองดูรูปถัดไปครับรูปที่2นะครับจากรูปเซลฟี่ด้านข้างเนี่ยเราลองลากเส้นจากบริเวณสูงสุดของสันจมูกนะครับมาที่บริเวณปลายจมูกนะครับจะเห็นว่าเส้นนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าสันจมูกเราอยู่ต่ำกว่าเส้นนี้เกิน2มิลลิเมตรเนี่ยแสดงว่าเราสันจมูกเราเตี้ยเกินไปเพราะฉะนั้นการเสริมจมูกโดยการใช้ซิลิโคนเสริมที่สันจมูกเนี่ยก็จะช่วยเสริมในส่วนนี้ได้นะครับรูปที่3ครับเราจะดูซิว่าปลายจมูกเราเนี่ยมีความสูงพอไหมเราต้องเพิ่มความสูงที่ปลายจมูกไหมโดยหลักการแพทย์เนี่ยปลายจมูกเนี่ยควรจะมีความสูงพอๆกับความกว้างของปีกจมูกเราจากรูปนะฮะ A กับ B ต้องมีความกว้างใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปลายจมูกเราสูงไม่พอการเสริมจมูกด้วยการซิลิโคนที่ปลายจมูกหรือแม้แต่ใช้กระดูกอ่อนหลังหูมาช่วยเสริมที่ปลายจมูกก็จะช่วยส่วนนี้ได้นะครับสุดท้ายนะครับบริเวณปลายจมูกเนี่ยมันก็จะมีทั้งทรงแบบจมูกงุ้มหรือว่าจมูกทรงหยดน้ำหรือว่าอีกแบบนึงก็คือเป็นปลายจมูกแบบพุ่งนะครับปลายจมูกเชิดซึ่งการทำศัลยกรรมความงามก็สามารถช่วยส่วนนี้ได้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราชอบแบบไหนนะครับดังนั้นหลังจากเราวิเคราะห์รีวิวจมูกเองแล้วเนี่ยเราก็จะพอรู้ว่าโครงสร้างจมูกเราเป็นยังไงแล้วเราก็จะพอรู้ความต้องการของตัวเองคร่าวๆได้ดังนั้นเวลาเราไปปรึกษาแพทย์เราก็จะบอกแพทย์ได้ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับไม่ใช่บอกว่าแล้วแต่คุณหมอเลยนะเพราะว่าจมูกของเราเราสามารถเลือกเองได้ว่าเราต้องการความต้องการแบบไหนดีที่สุดสำหรับเรานะครับ คนส่วนมากเนี่ยพอนึกถึงการทำศัลยกรรมตกแต่งก็จะนึกถึงการเสริมสวยใช่ไหมครับทำให้คนดูดีขึ้นหน้าตาดีขึ้นแต่ว่ามันยังมีอีกแง่มุมหนึ่งครับของการทำศัลยกรรมตกแต่งก็คือเราสามารถผ่าตัดที่จะช่วยเหลือคนที่ทุพพลภาพคนที่พิการเนี่ยเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นให้กลับมาเป็นปกติได้โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ซึ่งก็สามารถผ่าตัดให้คนไข้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ การผ่าตัดปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยเราควรจะผ่าตัดตั้งแต่อายุ3เดือนแต่บางคนอายุ7ขวบ8ขวบแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้รับการผ่าตัดที่ถูกต้อง ผู้ป่วยเหล่านี้มีความน่าสงสารครับทั้งด้านการทานอาหารทั้งด้านการพูดนะครับซึ่งผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดใครได้มาสัมผัสกับผู้ป่วยเหล่านี้ก็จะต้องอยากช่วยเหลือให้เขากลับมาปกติอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับโครงการสวยด้วยใจกับโรงพยาบาลบางมดนะครับเราก็จะรวบรวมเงินแล้วก็สิ่งของต่างๆเนี่ยเพื่อไปช่วยผู้ป่วยเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่แล้วก็ช่วยผ่าตัดให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้เนี่ยผมก็จะร่วมบริจาคเงินส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ยินดีที่จะผ่าตัดรักษาคนไข้ให้กับผู้ป่วยในโครงการนี้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับก็เงินส่วนหนึ่งที่ได้จากโครงการนี้ก็จะไปใช้ในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ด้วยในการรักษาคนไข้ที่อยู่ในชนบทหรือถิ่นทุรกันดารซึ่งการแพทย์ยังเข้าไม่ถึงนะครับก็จะบริจาคสิ่งของและให้ความรู้ทางการแพทย์กับคนไข้เหล่านี้ด้วย ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันนะครับกับโครงการสวยด้วยใจกับโรงพยาบาลบางมด
ยังไงก็เชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนค่ะ มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ เป็นหนึ่งแรงกำลังใจให้กับน้องๆที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยค่ะ
ใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยนะครับประสงค์อยากช่วยนะฮะก็สามารถที่จะช่วยได้ทั้งทุนทรัพย์ และก็สิ่งของนะฮะได้ที่โรงพยาบาลบางมดได้เลยนะฮะฝากด้วยนะฮะ
ศัลยกรรมนะครับ นอกจากจะทำให้คนสวยหล่อแล้วเนี่ยยังสามารถรักษาโรคปากแหว่งเพดานโหว่ให้กับน้องๆได้อีกด้วยครับ มาร่วมทำดีกันครับ
อย่าลืมว่าความสวยไม่ได้มีแค่ภายนอกนะคะ ความสวยมีมาจากภายในค่ะล่าเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมสวยด้วยใจกับโรงพยาบาลบางมดค่ะ